สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแสดงเรื่องกุฏิทูสกชาดก ตัวละครในเรื่องมีดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงกวินทิพย์สายแสงรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสิริพิชยาบุตรโยธีรับบทเป็นนกขมิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกระผมชื่อเด็กชายสุภวิทย์ทองอาลีครับ รับบทเป็นลิงพาลครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงฟ้าใสศรีสุวงศ์รับบทเป็นพิธีกรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งในสมัยพระเจ้าพรหมทัตเป็นกษัตริย์ครองเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นนกขมิ้น สร้างรังอาศัยอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่งในป่าหิมพานต์เช้าวันหนึ่งในช่วงฤดูฝน ฝนได้ตกลงมาไม่ขาดสาย มีลิงตัวหนึ่งนั่งตากฝนหนาวสั่นอยู่ใกล้ๆรังนกขมิ้น นกขมิ้นเห็นอาการเช่นนั้น จึงถามด้วยความสงสารและความแปลกใจว่า
ท่านมีมือเท้าและหัวคล้ายมนุษย์ แต่เหตุใดจึงไม่สร้างที่อยู่อาศัยเอง มานั่งตากฝนหนาวสั่นอยู่ทำไม
ลิงตอบด้วยความขุ่นเคืองว่า
เรามีมือเท้าและหัวคล้ายกับมนุษย์ก็จริง แต่เราไม่มีมันสมองเท่าเทียมกับปัญญาของมนุษย์ เราจึงไม่สามารถสร้างที่อยู่อาศัยเองได้
เมื่อนกขมิ้นได้ฟังเช่นนั้น จึงตอบกลับไปว่า
ท่านลิง หากท่านต้องการให้ปัญญาเกิดขึ้น ท่านจงตั้งใจละทิ้งความไม่ดีที่ท่านเคยทำมาเสียเถิด แล้วตั้งใจทำความดี รักษาศีล ทำจิตให้เป็นสมาธิ ปัญญาก็จะเกิดในตัวท่าน
เมื่อนกขมิ้นพูดจบ ลิงซึ่งมีนิสัยพาลเกิดความโมโหนึกในใจว่า
เจ้านกขมิ้นกำลังด่าเรา เราจะไม่ให้มันอยู่ในรังนี้ต่อไป
จากนั้นลิงได้กระโดดเข้าไปหานกขมิ้น นกขมิ้นไหวตัวทันจึงรีบบินไปเกาะกิ่งไม้กิ่งอื่น ลิงได้แต่ทำลายรังของนกขมิ้นจนแหลกหมด แล้วจึงวิ่งหนีไปที่อื่น เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสชาดกเรื่องนี้จบ จึงตรัสเป็นภาษิตว่า บุคคลเมื่อจะเที่ยวไป ถ้าไม่ประสบคนที่ดีกว่าตน หรือเช่นเดียวกับตน เที่ยวคนเดียวดีกว่าเที่ยวไปกับคนพาล เพราะความเป็นเพื่อนย่อมไม่มีในหมู่คนพาล
ขอบคุณค่ะ